The Day Story วันนั้นเกิดอะไรขึ้น EP 27 12 สิงหาคม 2523 วันแรกที่ดอกมะลิกลายเป็นสัญลักษณ์วันแม่แห่งชาติของไทย เปลี่ยนความหมายของวันนี้ไปตลอดกาล ในห้องประชุมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ต้องการสัญลักษณ์แทนความรักของแม่ที่ไม่ใช่แค่สวย แต่ต้องเล่าเรื่องได้ในตัวเอง แล้วพวกเขาก็มองเห็นดอกไม้สีขาวเล็กๆ ที่เราคุ้นเคยตั้งแต่เด็ก นั่นคือ ดอกมะลิ ซึ่งสีขาวแทนความรักอันบริสุทธิ์ของแม่ กลิ่นหอม แทนความห่วงใยที่อ่อนโยน และดอกมะลิไม่ว่าจะกี่ฤดูกาลก็ยังบานและหอมเหมือนเดิม เหมือนความรักของแม่ที่ไม่มีวันจาง และที่สำคัญเป็นดอกไม้ที่ปลูกได้ทั่วไป ทุกครัวเรือนเข้าถึงได้ ไม่ว่าจนหรือรวย จากวันนั้นดอกมะลิไม่ใช่แค่ดอกไม้ในสวนอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นภาษาของหัวใจที่คนไทยใช้บอกรักแม่ พร้อมพวงมาลัยในมือ และรอยยิ้มที่ไม่ต้องใช้คำพูด